สวัสดีครับทุกคนและคลิปนี้ผมก็ขอพาเพื่อนๆนะครับ มาดูน้องๆตัดเล็มผักมีดที่สามกันกันนะครับ ครับและในคลิปที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นน้องนานะครับ น้องนาก็ จะเป็นมือตัดมือหนึ่งของที่บ้านผมเลยนะครับ เขาเป็นคนที่ตัดผักไวมากนะครับ และมัดผักก็สวยด้วยนะครับ แต่การมัดผักนั้นถ้า เพื่อนๆสนใจ คลิปที่เกี่ยวกับการ จะเรียนรู้การมัดผักนั้นดูได้จากคลิปของน้องนา เพราะผมมองสังเกตดูนะครับว่าน้องนานั้น จะเป็นคนที่มัดผักสังเกตดูง่ายนะครับ ฝึกฝนได้ง่ายถ้าดูจากคลิปของเขา เขาเป็นคนที่มัดผัก บอกไม่ถูกนะครับ แต่ก็พูดง่ายๆว่าดูแล้วศึกษาและเรียนรู้ ได้ง่ายฝ่า คนอื่นนะครับ น้องนากับเจนี่ ศึกษาและเรียนรู้การมัดผักได้ง่ายมากครับ ครับและย้อนมาถึงเรื่องผักบุ้งนะครับ ครับ สำหรับช่วงต่อไปนี้นะครับ เพื่อนๆทุกคนจะต้องเจอกับผักบุ้งออกดอก ถ้าผักบุ้งของเราไม่ค่อยงามนะครับ ผมขอแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับ ถ้าอยากให้ผักบุ้งออกดอกและไม่มีผลต่อการบานของดอกมากนักนะครับ ผมใช้คำว่ามากจนเกินไปนักนะครับ เพราะว่าห้ามไม่ได้แน่นอนว่าไม่ให้ผักบุ้งออกดอก ของผมก็เหมือนกันนะครับ ของผมก็ทำให้ผักทำแล้วผักบุ้งก็ออกดอกเช่นกันนะครับ แต่จะมีวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ผักบุ้งออกดอกและบานช้าลงนะครับ นั่นก็คือ เราทำผักบุ้งให้งามกว่าปกตินิดหนึ่งนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้าผักบุ้งเขารู้สึกว่า ใบเขาจะเขียวๆอมเหลืองๆนะครับ เมื่อนั้นผักบุ้งออกดอกขาวพลึดเลยนะครับ ขาวทั้งทั้งมองไปนี่จะเห็นเลยนะครับ แต่ถ้า เราทำผักบุ้งให้งามให้งามนิดหนึ่งผักบุ้งเขาก็จะตุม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 ใหญ่ฝ่าหัวไม่ขีดนิดหนึ่งหรือถึงจะบานก็บานเล็กๆน้อยๆนะครับ คือพูดง่ายๆว่า ทำผักบุ้งให้งามฝ่า ฤดูอื่นนิดนึงนะครับ อย่าทำให้ผักบุ้งนั้นเขียวเหลือง หรือเขียวแบบแคะแกลนนะครับ ถ้าผักบุ้งเป็นแบบนั้นใบเป็นแบบนั้นนะครับ ผักบุ้งออกดอกเต็มที่เลยนะครับ ครับแต่ในทางกลับกันถ้าผักบุ้งงามจนเกินไปอีกก็ เพื่อนๆก็จะเจอกับผักบุ้งนั้นเเขาพันกันเป็นเกลียวอีกนะครับ ก็สรุปได้ว่า ทำผักบุ้งให้งามได้ แต่อย่าให้งามจนเกินไปนักนะครับ งามให้พอดีพอดีนะครับ ไม่ใช่ว่า ทำให้เขียวอมเหลือง ถ้าอย่างนั้นออกดอกเต็มเลยนะครับ ก็ขอแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับว่าการปลูกบุ้งจากการปลูกผักบุ้งจากช่วงช่วงนี้เป็นต้นไปนะครับ ผักบุ้งนั้น จะดูแลรักษายากกว่าฤดูฝนนิดนึงนะครับ ไม่มากก็แต่ก็ยากฝากกันสักนิดหน่อยนะครับ ก็จะยากกว่ากันนิดนึง แต่ ผลตอบแทนที่กลับมาหาเรานั้น ราคาผักบุ้งจะดีนะครับ ก็ มีเพื่อนๆหลายๆครับท่านนะครับ ทักเข้ามาถามผมนะครับ ทางคอมเมนต์บ้างทางแชทบ้างช่องทางหลังบ้านบ้าง ว่า ถ้าปลูกผักบุ้งช่วงนี้จะไม่ดีเขาจะหยุดปลูก ครับ อันนี้ก็ปลูกร้อยคนก็ออกดอกร้อยคนนะครับ ของผมก็ออกของคุณก็ออกของท่านก็ออก แต่ส่วนตัวผมไม่หยุดนะครับ ผมมีพื้นที่ เท่าไหร่ผมปลูกหมดเลยสำหรับผักบุ้งฤดูหนาว นะครับ เพราะว่า หนึ่งยอดเขาก็จะน้อยลงนะครับ